อย่างสาวมินพีชญานะแน่นอนว่าตอนนี้นะ เธอเข้าวงการอาร์ตทอยคุณผู้ชม มีลาบูบูนะครับแบบเต็มตัวนะใครไปดูนะคือแบบว่าเป็นสายลาบูบูมากนะในจงไอจีเนี่ยแน่นอนนี่น้องน่ารักมากนะครับอวดน้องตลอดแต่น้องลาบูบูน่ารักจริงๆนะใครเห็นแล้วคือบอกว่าต้องหลงเสน่ห์นะครับแถมแฟนหนุ่มนะครับเขาเรียกว่าเป็นสายเปย์มากนะ
จริง
เพราะว่าถ้ามาทีไรเนี่ยต้องมีลาบูบูนะครับมาให้แฟนสาวอยู่ตลอดคุณผู้ชม เรียกว่าไปดูไอจีกันได้นะคุณก็จะอมยิ้มตามนะครับ ล่าสุดนะครับมีโอกาสเจอสาวมินนะครับในงานบวงสรวงละครนะครับก็ต้องเล่าถึงความน่ารักของแฟนหนุ่มกันสักหน่อย เรียกว่าดูแลเอาใจเก่งแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าพร้อมแต่งงานหรือยังนะ แล้วก็ให้สาวมินเนี่ยมีการเมาส์มอยพระเอกหนุ่มนะครับอย่างหนุ่มฟิล์มธนภัทรกันบ้างว่าร่วมงานครั้งแรกเป็นยังไงนะครับไปฟังสาวมินเปิดใจดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ ก็ร่วมงานกับช่องวันครั้งแรกเลย จริงๆจริงๆตอนที่ออกมาช่วงแรกๆก็ มีบท ค่อนข้างให้ดูหลายบทเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นมันก็เรื่องที่ช่องวันติดต่อไปครั้งแรกอ่ะมันเป็นคือเรายังไม่ได้เลือกบทนั้นนะคะใช่แต่พอวันนี้มาเจอบทเรื่องนี้เราอยากเล่นเพราะมินรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ อย่างฟิล์มเนี่ยร่วมงานกันครั้งแรกแต่คือเขาน่ารักมาก เป็นพระเอกที่มินรู้สึกว่าแบบ มินถามเขาว่าทำไมฟิล์มไม่เหมือนพระเอกเลยอะไรอย่างเงี้ยฟิล์มมีความ ไม่หยิ่งมีความน่ารัก มีความแบบกันเองอะไรอะทำให้เราเข้ากันได้ง่าย แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากค่ะเลยแบบเล่นง่าย คือภาพแรกอะตอนที่เรามาสารภาพกันอะต่างคนต่างมองว่ากันและกันหยิ่ง คือแบบอุ้ยมินต้องมาแบบพญาแน่เลย ส่วนมินก็แบบฟิล์มต้องมาแนวพระเอกแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพระเอกเบอร์ใหญ่ของช่องใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้ติงตองทั้งคู่ คือเข้ากันได้ดีตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ แล้วก็ คือเหมือนเริ่มเปิดมันเปิดกับเปิดอ่ะ มันเจอกันมันก็เลยทำให้เหมือนเคมีมันเข้ากันง่ายอะค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ ๆ ที่น่ารัก อย่างฟิล์มก็กลายเป็นเพื่อนกันไปเลย เป็นทั้งน้องเป็นทั้งเพื่อนที่น่ารักเนี่ยค่ะ ก็จะคุยกันเรื่องแบบ art toy อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เชียร์ซื้ออยู่นั่นแหละ บอกว่าแบบให้เก็บตังค์บ้างก็เชียร์ซื้ออยู่นั่นแหละ ใช่ค่ะ คือฟิล์มอะเขาเข้าวงการก่อน แล้วเขาก็สะสมมอลลี่ แต่ว่ามินอะชอบลาบูบู แล้วก็ตอนหลังเก็บลาบูบูเริ่มเหมือนไม่มีอะไรให้ซื้อแล้ว ก็เลยเริ่มมาเก็บมอลลี่ แล้วก็เริ่ม Crybaby อะไรอย่างเงี้ย แล้วฟิล์มก็บอกไปต่ออย่าหยุดนะเธออะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยมันจะไม่ไหวแล้วเพราะที่บ้านไม่มีที่เก็บแล้วอะ spoil สุดๆ คนนั้นซื้อให้เลยค่ะ ใช่ วันไหนกลับบ้านมาก็มีเซอร์ไพรส์วางอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบบางทีเอามาให้ที่กองก็มีใช่เพราะเรายุ่งมากเราหยุดเราเข้ากองแต่เช้าใช่โอ้คุณเควินซื้อลาบูบูให้มินเป็น เกิน10แล้วอ่ะต้องเป็นกล่องจุ่มเท่านั้น <laughs> บางวันเขาเห็นมินเหนื่อยอ่ะเขาก็ซื้อกล่องจุ่มมาให้ หายเลย หายเลยเราก็แบบแกะมัน part แกะอ่ะมันเป็น part ที่เราสนุกมินว่ามันได้ลุ้นอ่ะได้ตื่นเต้นเขาก็เริ่มพูดแล้วนะช่วงเนี้ยใช่แล้วก็ที่สำคัญแม่ก็เริ่มตามแล้วด้วยค่ะล่าสุดไปตามคุณเควินแล้ว ใช่คือกดดันมินไม่ได้ก็ไปกดดันคุณเควินต่อก็รออีกนิดนึงใช่ช่วงนี้ก็เล็บสวยตลอด
ต้อง standby เลยไหมเล็บอะ
ไม่หรอกแต่มินบอกเขานะว่าถ้าวันไหนเล็บไม่สวยห้ามขอ <laughs> คือมินบอกว่าถ้าจะขอวันไหนต้องเป็นวันที่มินสวยเท่านั้นไม่รู้ว่าพกแหวนตลอดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าขอวันไหนแล้วมินต้องสวยเอาแบบแค่เล็บสวยมินว่าก็โอเคละ ยังไม่มีอ่ะตอนนี้ยังไม่มีค่ะตอนนี้ยังไม่มีค่ะถ้าอยู่ในกล่องจุ่มมินก็อาจจะช็อกจริงๆพร้อมเกือบทุกเรื่องแล้วล่ะค่ะเหลือแค่ timing แล้วก็ใจอีกนิดนึงคือเลือกเขาแน่นอน 1,000,000%ค่ะไม่รู้ดิกลัวจะแบบพูดหรืออุทานอะไรแปลกๆออกมาจริงๆเดือนหน้ามีไปเที่ยวฝรั่งเศส มีไปเที่ยวฝรั่งเศสแต่ว่ามินก็เพิ่งต้นปีเพิ่งไปฝรั่งเศสมาก็ไม่มีอะไรอ่ะเราก็เอ๊ะคงไม่มีอะไรกลางหอไอเฟลหรอแล้วบรรยากาศมันก็ต้องได้ป่ะ ของแบบนี้มันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ เผื่อเราจะได้แบบแต่งตัวจริงๆมันไม่น่าเซอร์ไพรส์เลยเนาะ ตื่นเต้นอ่ะกลัวมันไม่เป็นอย่างที่เราฝันแล้วมันจะแบบแล้วมันจะนอยอ่ะ ทางที่ดีแบบไม่คิดดีกว่าเหมือนพร้อมอ่ะคือเหมือนพร้อมแต่มินไม่รู้ว่าพร้อมคืออะไรอ่ะก็
feel นี้แหละ
feel เนี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมินก็ไม่รู้ว่ามันคือ feel อะไรคือเรียกว่าพร้อมตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ